มันเภามันแก้ว หัวใหญ่มาก ปลูกเองเด้อ หลังบ้านหลังสวน ปลูกเอง บ่แม่นฉันปลูกนะคะ พ่อปลูกนะคะ นี่ ลูกใหญ่ เดี๋ยวมาปอกกันเลย กรอบๆ หวานๆ บ่หวาน บ่หวานปานใด สุดยอด หัวใหญ่จริงๆ อันนี้คนเป็นเบาหวานก็กินได้เด้เนาะ คนเป็นเบาหวานเนี่ยกินอันนี้ ผลไม้น่ะ กินอันนี้แทนข้าว กินมันแก้วแทนข้าวได้ ค่อยบ่มีสาร บำบัดด้วยธรรมชาติ บ่มีสารเคมี มันก็เป็นจุดดำๆ ของพ่อนะ จุดดำๆ ต้องเฉือนออกนะ เฉือนมันออก เฉือนมันออก โอ้ ขาวจั๊วะเลย เห็นไหม ขาวจั๊วะเลย มื้อนี้ลมคือดีแท้วะ อ่ะ
อิ่มจัง
อิ่มได้เด้อเนาะ อิ่มแทนข้าวได้เหมือนเดิม เออ ดีแล้วฮะ รู้แล้ววิธีการบำบัดโรคเบาหวาน นี่แหละของแท้ เก็บกินมื้อละลูกเนาะ ได้ดิ มื้อละลูกสองลูก เดี๋ยวว่างๆจะพาไปดูสวนหลังสวนด้วย ไปเบิ่งมันแก้ว